สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีธนูหรือลัคนาธนู สามารถดูประกอบกันได้เลยนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์กลุ่มเนื้อหา หนึ่ง เมษายน ถึง สิบห้า เมษายน สองห้าหกห้า นะคะ อาจารย์อาจจะมาช้ามากๆ ต้องขอประทานโทษด้วยนะคะ ค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มต้นดูดวงให้คนมีคู่ชาวราศีธนูลัคนาธนูค่ะ พลังงานไพ่ของ ชาวราศีธนูนะคะ ท่านได้ไพ่ มีไพ่เดทขึ้นมาเลยนะคะ เก้าไม้เท้า สี่ไม้ อัศวินดาบ สิบเหรียญ โอเคค่ะ อย่างน้อย ถึงจะขึ้นไพ่เดท แต่ก็ยังมีไพ่ใบสุดท้ายที่เด่นมากก็คือไพ่สิบเหรียญ แล้วก็มีสี่ไม้ที่เด่นอยู่นะคะ น่าจะเป็นในแง่ของ การจบความสัมพันธ์ กับใครบางคนที่ทำให้ท่านรู้สึกแบบ เสียใจมากๆอยู่ นะคะ เป็นลักษณะคนนั่งคอตก ประตูปิด มันเหมือนลักษณะการ มืดแปดด้านใน ความรู้สึกที่จะ ทำยังไงให้ความรักเนี่ยมัน ดีขึ้นหรือ มีความชัดเจนมากขึ้นกว่านี้ เป็นลักษณะของความทุกข์ใจนั่นแหละค่ะของชาวราศีธนู แต่ไพ่ขยายดีอาจารย์มองว่า คนเราเป็นคู่กันแล้วไม่แคล้วกัน ต่อให้จะเกิดปัญหา หนักหนาหนักหน่วงแค่ไหนในชีวิตมันก็จะผ่านไปได้นะไพ่สีไม้เท้ากับสิบเหรียญเป็นไพ่ Family ครอบครัวที่อบอุ่นได้ ไพ่อัศวินดาบมันแปลว่าเขาคนนั้นน่ะนะจะมี Active Action พลังงานที่จะเหมือนกลับเข้ามาในชีวิตท่านเองโดยที่ท่านไม่ต้องไปง้อนะ อาจารย์มองว่าความรักเนี่ยบางครั้งอ่ะชะตากรรมมันจะผลักเข้ามาหาเราเอง ต่อให้มันจบกันไปแล้ว ต่อให้จะมีปัญหาบล็อก เฟซบล็อกไลน์อะไรกันอยู่แล้ว เมื่อสักวันเขาอ่ะ จะรู้ความต้องการของเขาเองว่าไม่มีคุณน่ะเขาอยู่ไม่ได้ นะ เขาก็จะ โทรมาง้อไลน์มาง้อส่ง message ข้อความ มาง้อชาวราศีธนูเองนะ ไพ่สิบเหรียญเนี่ยเป็นลักษณะรูปภาพที่มีลูกโลกทรงกลม The World คล้ายๆ The Wheel อะมันก็แปลว่าการวนหรือการหวนกลับของความรักความสัมพันธ์ของคนที่ มีความผูกพันกันน่ะมันเหมือนชะตาฟ้าส่งมาระหว่างคุณกับเขา เป็นคู่กันแต่จะต้อง เผชิญปัญหาก่อนใช้กรรมเก่ากันก่อนประมาณนั้นนะคะโอเคค่ะเรามา ตรวจความรู้สึกเขามาเช็คความรู้สึกเขาคนนั้นที่ต่อที่มีต่อชาวธนูว่าเขาอะรักท่านมากไหมหรือรู้สึกยังไงกับท่านบ้างนะเรามาดูความรู้สึกเขาบ้างนะ คนนั้นรู้สึกยังไงกับชาวธนูเนาะเจ็ดไม้เท้า อ่าเก้าถ้วยขึ้นมาแน่นอนล่ะค่ะเขาจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อท่านนะเพื่อให้ท่านเห็นว่าเขาให้ความสำคัญกับท่านมากๆ อัศวินไม้นะคะชะตาการเติมเต็มนะการ ยกระดับความสัมพันธ์ที่มากขึ้นนะคะ ไพ่เจ็ดดาบเนี่ยอาจจะแปลในแง่ของความเฉลียวฉลาดของเขาด้วยเขาเป็นคนฉลาด เอ่อนะคะฉลาดที่จะทำให้ท่านเนี่ย ให้อภัยเขาได้อาจารย์แปลอย่างนั้นนะคือเจ็ดดาบก็จริงแต่ขยายด้วยไพ่ดีหมดน่ะ มันก็ต้องแปลในแง่ว่าเขาฉลาดในการที่จะหว่านล้อม การพูดชักจูงให้ท่านน่ะคล้อยตาม และเห็นใจเขาในสิ่งที่ผิดพลาดในอดีต เนี่ยไพ่จะขึ้นอย่างนี้เขาจะบอกเลยว่า ผมรักคุณเท่านั้นฉันรักคุณเท่านั้นไม่มีใคร ดีเท่าคุณ perfect เท่าคุณอีกแล้ว อืมเขาน่าจะใช้คำพูดที่อาจจะ หวานยิ่งกว่าที่อาจารย์พูดอีกด้วยซ้ำนะเจ็ดดาบนี่บอกเลยว่าไม่ธรรมดาในความ รู้จักเอาตัวรอดหรือเขาเรียกว่า ลื่นยิ่งกว่าปลาไหลก็ได้แต่ การเอาตัวรอดของคนเราในเรื่องของความรักมันก็มีหลายแบบมันก็จะบอกว่าบาปมันก็ไม่บาปเพราะการพูดแล้วทำให้ อีกคนสบายใจอาจจะมีอะไรที่มันปกปิดในสิ่งที่เขาไม่อยากให้คุณรู้บางบางบางท่านอาจจะพูด ความจริงอะไรบอกมาเลยแต่พอเขาพูดความจริงก็จะรับไม่ได้นั่นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่คนรัก จึงจะต้องปกปิดในสิ่งที่เขารู้ว่าเขาพูดแล้วคุณจะเสียใจก็ได้อาจารย์แปลอย่างนั้นเลยนะ เขายังไม่พร้อมที่จะเปิดบางสิ่งบางอย่างให้คุณรู้ทั้งหมดเพราะเขารู้ว่าเขาเปิดแล้วคุณจะรับไม่ได้เพราะฉะนั้นเขาจะพูดแต่คำดีๆสิ่งดีๆทำให้คุณสบายใจ อาจารย์มองว่าเขาไม่ผิดนะอืมเพราะว่าอะไรที่มีปัญหา เขาคิดว่าเขาจะแก้ปัญหาได้ อ่านะคะโอเคเรามาดูไพ่สรุปความสัมพันธ์ระหว่าง ชาวธนูกับคนรักนะความสัมพันธ์พวกคุณสองคนนะในอ่าปักนี้จะเป็นยังไง สรุปไพ่สามถ้วยพวกคุณก็มีความสุขอ่ะ นะเพราะไพ่สามถ้วยคือเฉลิมฉลองและมีราชินีถ้วยด้วย มีสามเหรียญกลับมารักกันมากขึ้น พูดคุยให้เวลากันมากขึ้นนะสามเหรียญสามถ้วย อ่าไพ่ห้าไม้เท้าชุดนี้มันจะเป็นลักษณะของการเหมือนน้ำมัน พุ่งกระจายไปทั่ว พื้นที่ตรงนั้นได้รับความชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำหัวใจอ่ะ The Magician การเริ่มต้นกันใหม่ที่มีความสุขนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นความรักของชาวราศีธนูลัคนาธนูปักนี้ท่านจะปรับความเข้าใจกันได้ ท่านจะรักกันมากขึ้นให้โอกาสกันและกัน นะคะ เติมเต็มความรักให้กันนั่นเอง โอเคเรามาดูดวงคนโสดบ้างนะคะ คนโสดได้ไพ่ Page of Cups เด็กถือถ้วย ได้ไพ่สี่เหรียญ ราชินีถ้วย เด็ก ถือไม้ The Tower อืม ทำไมไพ่ยังอ่านอดีตอยู่ อาจารย์ต้องอ่านอดีตก่อนนะ มันเหมือนกับ ปลากระโดดออกจากถ้วยที่ท่านถืออยู่ ไพ่สี่เหรียญนะคะ เป็นลักษณะของความนิ่ง การกลับมารักตัวเอง ราชินีถ้วยนะ การให้ความสำคัญกับตัวเอง การ เอ่อ เขาเรียกว่ามองความรักอะใช้สติมากขึ้น ภาพคนเดินจากกันไป Tower ความ รุนแรงทางอารมณ์การปะทะคำพูดที่มีต่อกัน มันจึงจบแบบ อืม จบแบบไม่ได้ เอ่อ อธิบายอะ เหตุและผลที่แท้จริง ไม่ได้มีการ ปรับความเข้าใจกัน อัศวินถ้วยการเดินจากไป ม้า เดินไปข้างหน้าหันหลังให้นะคะ เป็นภาพความรักในอดีตยัง อยู่ในความทรงจำของ ชาวธนูอยู่นะคะ เจ็ดไม้ยังมีความวุ่นวายใจ หนึ่งเหรียญกำลังจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามา โอเคเลยค่ะ ถ้างั้นนะ ในที่สุดแล้วอาจารย์มองจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาเสิร์ฟความรักเข้ามาเติมเต็ม เข้ามารักษาบาดแผลเยียวยาหัวใจท่านอย่างแน่นอนค่ะ รอได้เลยค่ะ ปักนี้สำหรับคนโสดชาวธนูจะมีข่าวดี อาจจะเป็นคนทางไกล คนละจังหวัดหรือคนละประเทศนั่นแหละเข้ามาในความสัมพันธ์ อาจจะเจอกันนะ เพราะเรื่องของ การเดินทางก็ได้อัศวินถ้วยนะคะ เก้าถ้วย การ หาคู่แบบโซเชียลก็ได้ สังคมออนไลน์นั่นแหละ ที่จะเกิดขึ้นค่อนข้างเป็นไปได้เยอะสำหรับ ชาวราศีธนูคนโสดนะ นะคะ โอเคมาดูให้คำแนะนำบ้างค่ะ ไพ่คำแนะนำเป็นไพ่ไฟประภาคาร อืม เป็นไพ่หวือหวา ดีค่ะ ก็แปลว่าความรักเนี่ยนะคะ ต้องเติมเต็มให้กันนั่นแหละ ต้องเหมือน เอ่อ แสงสว่างที่จะส่อง ให้เห็น ความชัดเจนของหัวใจที่มีต่อกัน การพูดคุยแบบ ตามองตาเลยนะคะ เป็นการกระชับความสัมพันธ์ที่ดีมาก การรู้ถึงก้นบึ้งของหัวใจของกันและกันนะ การให้ โอกาสกัน การเปิดใจดีที่สุดคือการเคลียร์ปัญหาที่มันทำให้ คุณกับเขา มีช่องว่าง ปิดช่องว่างนั้น ด้วยใจของคุณเองนะคะ แล้วพวกคุณจะมีความสุขค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ